ท่านผู้ชมครับจังหวัดชุมพรถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการผลิตทุเรียน ซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรียกว่าผลผลิตไม่ต่ำกว่า 346,000 ตันเลยทีเดียวครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรครับว่าทางสำนักงานเกษตรนี้มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในการผลิตทุเรียนคุณภาพอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวตามผมไปพบกับท่านเกษตรจังหวัดชุมพรด้านในเลยครับ ขอเรียนถามท่านว่าในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรเนี่ยได้มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอย่างมีคุณภาพอย่างไรบ้างครับ
ครับเราถือว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกทุเรียนเป็นอันดับ2รองจากจันทบุรีนะครับเรามีพื้นที่ปลูกอยู่ที่ 246,500 กว่าไร่นะครับแล้วก็ ผลผลิตอยู่ที่ 346,000 ตันเศษนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งผลิตทุเรียนใหญ่ อันดับ2ของประเทศนะครับในส่วนของสำนักงานเกษตรชุมพรเนี่ยเรามีการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรผ่านระบบการส่งเสริมเกษตรในรูปแบบของเกษตรแปลงใหญ่ผ่านศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรครับหรือสพก.นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่มกันในรูปของแบบแปลงใหญ่เนี่ยทั้งหมดของทั้งจังหวัดเนี่ย24 แปลงใหญ่ นะครับซึ่งแปลงใหญ่ก็คือการที่เกษตรกรมารวมตัวกันตั้งแต่30 คนถึงหรือ300 ไร่นะครับมารวมตัวกันเพื่อที่จะผลิตทุเรียนคุณภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ปลูกทุเรียนต้องทำ GAP นะครับการผลิตดีที่ เหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น มาตรฐานการส่งออกที่เกษตรกรต้อง ทำทุกรายเพื่อความปลอดภัยทั้งของตัวพี่น้องเกษตรกรเองของผู้บริโภคและก็ผลผลิตรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับและก็ตรงนี้เราได้รับงบสนับสนุนจากจังหวัดชุมพรในเรื่องของการถอดองค์ความรู้ให้ จากพี่น้องเกษตรกรที่ทำทุเรียน เก่งๆเรียกว่าเซียนทุเรียนของชุมพรเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อถอดองค์ความรู้และตอนนี้เราก็ได้เป็นเอกสาร การผลิตทุเรียนคุณภาพของจังหวัดชุมพร1เล่มซึ่งเกษตรกรไม่ต้องจำเป็นต้องไปลองผิดลองถูกท่านสามารถใช้ตำราเล่มนี้ ในการผลิตทุเรียนคุณภาพได้เลยนี่คือเป็นความ ตั้งใจของทีมงานของเกษตรจังหวัดที่ ถอดองค์ความรู้จากพี่น้องเกษตรกรที่เก่งๆในจังหวัดชุมพรจากเกษตรกรแปลงใหญ่ทุกคนนะครับ มาเป็นตำราหนึ่งเล่มนะครับทั้งทุเรียนและก็มังคุดครับ
เรียกว่า ตำราเล่มนี้นี่เป็นการรวบรวมเซียนทุเรียนในพื้นที่จังหวัดชุมพรมาตีพิมพ์แล้วก็
ใช่ครับ
การเข้าถึงของเกษตรกรเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เกษตรกรสนใจอยากจะได้ตำราเล่มนี้เนี่ยติดต่อที่ไหนอย่างไรครับ
ตอนนี้ตำราเล่มนี้เนี่ยเราทำจำนวนจำกัดในปีแรกแต่อนาคตเราก็จะทำเพิ่มเติมให้กับ เจ้าที่ของเราด้วยนะครับตอนนี้เจ้าที่เรายังไม่มีเล่มนี้เลยแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในส่วนของที่อบรมปีแรกเนี่ยได้ ทำไป50เล่มแล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ตรงนี้จะอยู่ที่สปก.ทุกสปก.แล้วก็เพราะถือว่าพี่น้องเกษตรกรที่ทำทุเรียนเนี่ยก็จะมีการประชุมกันในของกลุ่มแปลงใหญ่เป็นประจำ เพื่อที่จะแชร์องค์ความรู้กันในการผลิตทุเรียนคุณภาพตรงนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตทุเรียนก็จะได้ ทำทุเรียนที่มีคุณภาพโดยไม่ต้อง ลงผิดลงถูกท่านสามารถทำได้ตาม องค์ความรู้ที่มีในพื้นที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานเรามาที่ หมู่ 11 ตำบลบ้านนาครับมาพบกับเจ้าของสวนที่ พี่น้องเกษตรกรหรือว่าท่านผู้ชมที่ติดตามทางสื่อโซเชียลน่าจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีครับแต่ว่าผมไม่ขอพูดถึงเดี๋ยวจะให้ท่านได้แนะนำตัวเองเลยครับ ที่ยืนข้างๆผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ครับ อยู่หมู่ 11 ตำบลบ้านนานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับจุดนี้ที่ผมอยู่นี่บ้านเขาวงครับ หมู่บ้านของผมนะครับที่หมู่ 11 ตำบลบ้านนานี่เองนะครับ
ครับท่านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ เป็นผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์เพราะว่าท่านได้ทำสวนทุเรียนมานาน ของท่านนี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เฉพาะสวนทุเรียน 40 ไร่ครับ 40 ไร่
40 ไร่
ครับผม
ทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
ทุเรียนอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 44 ปีครับ
18 ถึง 44เรียกว่า
ครับผม
แต่ละปีนี่ผลผลิตเห็นว่าได้เยอะแยะทีเดียว
ก็
ท่านมีเทคนิคอย่างไรครับ
พอสมควรก็เทคนิคคือง่ายๆก็หนึ่งการบำรุงรักษาต้นให้สมบูรณ์คือเรื่องใหญ่เรื่องหลักนะฮะ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับการบำรุงรักษาต้นให้สมบูรณ์คือเหมือนกับ นักกีฬานะครับถ้ามีการฟิตซ้อมให้ดีครับมีความสมบูรณ์ก็ แข่งก็ชนะอยู่แล้วนะครับเหมือนก็ทุเรียนก็เหมือนกันครับเราบำรุงต้นให้สมบูรณ์ให้แตกยอดหลายๆยอดก็คือการแตกยอดหลายๆยอดก็เหมือนกับคนกินข้าวหลายจานครับท่านนะจะทำให้ทุเรียนมีความพร้อมมีความสมบูรณ์นี่คือการ หลักใหญ่ของพืชนะครับ ที่เราจะต้องบำรุงรักษาให้ดีนะครับ
แล้วเราใช้ปุ๋ยสูตรอะไรยังไงครับ
การบำรุงต้นครับจะใช้สูตรตัวหน้าสูงนิดครับอย่าง633หรือว่า1500อย่างนี้นะครับนะให้ตัวหน้าสูงหรือว่า2577อะไรอย่างนี้เพราะว่า เราจะต้อง ให้คือการตัวหน้าสูงในการให้แตกยอดเพราะมีไนโตรเจนสูง
ฉะนั้นเวลามันแตกยอด กับมันออกดอก เนี่ยมันต้องให้มันสัมพันธ์กันใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อทุเรียนออกดอกแล้วเราจะต้องทำให้ออกยอดเพื่อลดปัญหาลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวลูกขนาดเท่าไข่ไก่หรือว่าเท่าแก้วเพราะ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะทุเรียนพอครบกำหนดอายุของทุเรียน60วันถึง70วันจะต้องออกยอดใหม่ เมื่อเราทำให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันปัญหานี้จะไม่เกิดลดได้ถึง 99% ครับท่าน
แล้วที่เขาเป็นห่วงกันในช่วงจังหวะที่มันออกผลติดผลขนาดเท่าไข่ไก่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้ามันแตกยอดเนี่ยส่วนใหญ่
มันร่วง
มันจะร่วง
ใช่ครับ
เนี่ยเรามีเทคนิคยังไงครับ
ก็คือเทคนิคทำให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันแค่นี้ครับนะง่ายที่สุดครับ
อ๋อหมายถึงว่าให้มันมาทั้งดอกทั้งยอดเนี่ยมันต้องให้มาพร้อมกัน
และทั้งยอดครับ ไม่พร้อมกันหรือว่าต่างกันสัก10วัน15วันก็คือออกมากออกน้อยก็ขอให้ยอดออกมานะครับจะลดปัญหานี้ได้จริงๆครับ
อ๋อ
นี่คือสูตรนิดเดียวมีนิดเดียว
สูตร
แต่ว่าที่ ตามหลักการแล้วนะทางหลักต่างสูตรแล้วเมื่อทุเรียนออกดอกแล้วแต่ต้องคุมยอดใช่ไหมทางภาคตะวันออกคุมได้คุมยอดอยู่ครับแต่ภาคใต้เนี่ยฝนเยอะคุมไม่อยู่ยังไงเอาไม่อยู่ยังไงก็ต้องออกยอดลูกขนาดเท่าไข่ไก่เท่าแก้วเพราะ
ครับ ครับ
ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับนะกลัวจุดนี้มากตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนหันมาทำให้ออกดอกและออกยอดพร้อมกันเพื่อลดปัญหาตรงนี้ครับ
เรียกว่าผู้ใหญ่สามารถที่จะกำหนดได้เลยว่า
ครับ
ให้มันออกดอกกับยอดเนี่ยมาพร้อมๆกัน
พร้อมกันครับ
แล้วภาวะการทิ้งลูกของทุเรียนเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง
ลดน้อยลงครับแทบ 80-90% นะครับจะไม่ทิ้งลูกลูกก็จะทรงสวยนะครับลูกรูปทรงจะไม่บิดเบี้ยวคำว่าทุเรียนช่วงนั้นนะ60วันนะฮะช่วงขนาดเท่าไข่ไก่เท่าแก้วเนี่ยช่วงนั้นนะถ้าออกยอดนะครับอาหารจะต้องไปเลี้ยงยอดนะจะทิ้งลูกทันทีเพราะว่าแม่ครัวต้องกินก่อนหิวนะครับนะเปรียบเทียบนะต้องกินก่อนแล้วก็อาหารที่ลูกเลยไม่เต็มไม่เพียงพอพูดง่ายไม่เพียงพอเลยทำให้ทุกลูกเนี่ยหลุดร่วงหรือว่ารูปทรงบิดเบี้ยวเพราะได้รับสารอาหารไม่เต็มที่ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการดูแลสวนมี ผู้ชมหรือว่าผู้บริโภคหลายท่านเป็นห่วงเรื่องของการใช้สารเคมีในส่วนนี้ท่านผู้ใหญ่ มีการใช้อย่างไรหรือว่ามีการควบคุมอย่างไรหรือว่าดูแลอย่างไรเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ
ครับก็ตอนนี้เราก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่การที่เราจะทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นนะครับหนึ่งนะการใช้สารเคมีการใช้ทำสวนนะครับสวนเราต้องใช้เคมีอยู่แล้วแต่หนึ่งเราต้องทำตาม GAP นะครับเพราะทุกสวนจะต้องมี GAP หลักการของ GAP 1จะต้องรู้วิธีนะครับ1ใช้ให้ถูกที่2ใช้ให้ถูกเวลานะครับ3อยู่ผู้บริโภคปลอดภัยนี่คือแค่นี้เองครับนะเราอย่าใช้พร่ำเพรื่อเราอย่าใช้แบบไม่อ่านข้างฉลากเพราะว่ากำหนดของกรมวิชาการส่งเสริมข้างฉลากเขากำหนดมาแล้วคุณต้องใช้เท่านี้คุณจะตัวนี้ใช้เท่านี้นะแต่ที่ใช้ไม่ถูกคือไม่อ่านครับนะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ทั้งขวดอันนี้คือปัญหาครับ
ครับท่านผู้ใหญ่มีเทคนิคในการดูแลอย่างไรครับในการจัดการยังไงให้ได้1ต้น100,000ครับ
คำว่า1ต้น100,000ว่า1ตันนะครับแต่คือผมจะพูดว่า1ต้น1ตันนะครับการดูแลครับคือการที่ทำให้1ต้นตันคือ1ต้นมีอายุมากครับต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าต้นเล็กก็ได้1ตันนะเดี๋ยวอาจจะเข้าใจผิดนะครับการดูแลรักษาอย่างนี้นะครับอย่างนี้1ต้น1ตันเนี่ยอันนี้ปีที่แล้วก็
ครับ
เขียนอยู่เลยต้นนี้ครับบันทึกว่ากี่ลูกนะคือเราเอาจำนวนลูกนะครับจำนวนลูก มาเปรียบเทียบว่าสมมติต้นนี้320ลูก คูณด้วย3กิโลเศษๆนะครับก็ตันหนึ่งนะครับ บางต้นก็200กว่าแต่บางต้นเนี่ยมันลูกจะไม่3โลจะเป็น5โล ก็ ตันหนึ่งนี่ คืออาจจะไม่แน่นอนบางต้น200บางต้น300นะแต่ผมตอนนี้ผมจะมาเฉลี่ยเรื่องการลดต้นทุนเพราะ ผมจะไว้300ลูก320นะบางต้นตันหนึ่งแต่ตอนนี้ ต้องมาลดต้นทุนเรื่องค่าแรงค่าเชือกค่าคนงานค่ายาเหลือประมาณ200ลูก นะ หรือว่าไม่เกิน220ลูกต่อ1ตันเพราะจะลดต้นทุนได้ครับนะ220ลูกตันหนึ่งจะทำไม่ให้ต้นโทรมนะต้นก็ปกติออกยอดง่ายดูแลง่ายนะต้นสมบูรณ์ดี300ลูก320ลูกก็ตันหนึ่งแต่มันจะเพิ่มเรื่องการค่าแรงงานหรือว่าค่าอุปกรณ์หลายๆอย่างค่าปุ๋ยค่ายาค่าเชือกอะไรนี่คือตอนนี้เรามาแข่งขันด้วยการลดต้นทุนครับการทำสวนตอนนี้ไม่ใช่ว่าแข่งขันด้วยการ แข่งกันลงทุนด้วยการลดต้นทุนนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ครับที่ได้ให้พวกเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนของท่านและก็ให้ความรู้ มากมายทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ให้การสนับสนุนการถ่ายทำในครั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพรครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานของเรา ทุกๆท่านนะครับและขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังครับ วันนี้ผม คัชภพปัญโยปฏิกรนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินศักดิ์ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชม และขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ